และนี่คือสรุปทุกอย่างในอัปเดตใหม่ Trick or Treat ในอีเวนต์ฮาโลวีนในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าถ้าสนใจไซบอกหัวใจติดตามคอมเมนต์ถ้าไม่มีไซบอก MongU มีนะ อัปเดตนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากๆ อย่างที่พี่ spoil ไว้ในคลิปเก่าๆเลย เริ่มจากเข้าเกมมาเนี่ยบรรยากาศตรงล็อบบี้และเพลง บี จี เอ็ม ก็จะเปลี่ยนเป็นธีมฮาโลวีนไปหมดเลย และนี่มี เอ็น พี ซี ฟักทองมาใหม่ซะด้วย กดเข้าไปก็จะมีร้านค้าให้เรานำลูกอมที่ได้จากกิจกรรมเล่น Trick or Treat ในเกมมาแลกไอเทมพิเศษกัน โดยวิธีการหาลูกอมเนี่ย วิธีง่ายๆเลยคือ ให้เราเดินหาในล็อบบี้แต่ว่ามันจะมีซ่อนอยู่แค่ สาม เม็ดนะ นอกจากนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องไปฟาร์มหาเทียนมาจุดแลกลูกอมกันก่อนเทียนเนี่ยหาได้สองวิธีคือ เปิดหาจากหีบไม่ก็สุ่มได้จากร่างพวกลัทธิได้มาปุ๊บมองหาพวกกระท่อมที่มีประตูปิดอยู่ เอาเทียนไปจุดไฟรอเวลากลางคืน แล้วก็ไปเคาะประตู Trick or Treat
อืม
โอ้ยตกใจของตกหมดตัวเลย
Okay.
พอเล่นเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ลูกอมมาบ้านละสามเม็ดเลย แล้วลูกอมที่ได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะสามารถนำมาแลกเป็นคลาสใหม่ Trick or Treater เฟอร์นิเจอร์ใหม่เป็นโคมไฟ Jack O'Lantern โต๊ะและเก้าอี้ธีมฮาโลวีน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถแลก skin กระต่ายให้เปลี่ยนเป็นกระต่ายฟักทองแลก skin หมาป่าเป็นหมาป่ากระดูก แล้วก็แล้วก็ใน map เนี่ยนอกจากจะมีฟักทองเยอะขึ้นแล้วพวกศัตรูและ เอ็น พี ซี เองต่างก็คอสเพลย์เฉลิมฉลองวันฮาโลวีนในปีนี้กันด้วยนะ แล้วคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ